สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง kitkung นะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่เลยนะครับ แว่น OPHTUS นะครับ เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้านะครับ ผมก็ทำการกระชิงมานะครับ จากแอปส้มนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ spoil นิดนึงนะ ผมแอบแกะมาแล้วแหละ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าถ้าสั่งมาแล้วจะเป็นแบบไหนเนาะ ก็นี่นะครับแพ็กเกจก็จะเป็นกล่องสีดำๆพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนสวยงาม นี่นะครับ แกะออกมาก็จะมี bubble กันกระแทกให้ด้วยนะ แล้วก็มีกล่อง OPHTUS อีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะกล่องก็ค่อนข้างสวยเลยแหละ สีดำนะครับ ปกติกล่องทั่วไปจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ นี่ก็จะเป็นกล่องสีดำมาเลย ก็สวยงามอยู่ นี่พอแกะออกก็จะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นตัวกล่องสีขาวนะครับ อันนี้ผมก็จะสั่งเป็นแว่นกรองแสงนะครับ เลนสีม่วงๆเนาะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเลนอะไร อันนี้ก็กดมานะครับ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ OPHTUS นะครับ ข้างๆก็จะมี Retina X วัสดุค่อนข้างเบาเลยนะ ที่เขาโฆษณามานะครับ ไม่หักไม่งอเนาะ นี่ผมก็สั่งเป็น Black Retina Clear นะครับ แกะกันเลยนะครับเพื่อนชิงครับข้างในก็จะมีคำอธิบายด้วย ก็มีซองให้อีกชั้นนึง แกะออกมาก็จะมีเหมือนผ้าเช็ดแว่นนะครับ เป็นผ้าเช็ดแว่นโลโก้ OPHTUS แล้วก็อะไรปุ๊บน่าจะเป็นเหมือนคู่มือนะครับ นี่ก็มีหลายภาษาเนาะ เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้านะครับ นี่ อันนี้เป็นเลนส์ธรรมดาเนาะที่ผมสั่งมานะครับ ก็ทาง OPHTUS สามารถตัดเป็นเลนส์สายตาได้ด้วยนะครับ แต่ว่าราคาก็อาจจะแพงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นตัวเลนส์ธรรมดานะครับสำหรับค่าสายตาปกติเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นกล่องนะครับ ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะเพื่อนนี่มี โฟมกันกระแทกให้รอบๆด้วย นี่นะกล่องก็สามารถเอาไปใส่ต่อได้ด้วยนะเอาไปใส่ของอย่างอื่นได้ผมว่าโอเคนะ นี่นะครับเดี๋ยวมาเปิดเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ ผมสปอยนึงแว่นผมเอาไปทดสอบ ลองใส่ดูแล้วนะครับก็เลยจะมีคราบแล้วก็มีรอยนิดนึงเนาะก็ นี่นะครับ นี่ครับแว่นก็ค่อนข้างเบาเลยนะครับเพื่อน ตัวแว่น เหมือนแบบ เบาอะครับเหมือนแบบอะไรอะผมก็ไม่รู้อะมันเบาอะ
Wow.
นี่นะครับค่อนข้างเบาเลยนะครับ เขาบอกว่าหนักประมาณ 0.2 กรัมนะครับ ก็ค่อนข้างเบาเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นตัวแว่นนะครับ ตรงขาแว่นก็จะมีโลโก้ OPHTUS ด้วยนะ แล้วก็ปลายแว่นจะมีเหมือนยางกันลื่นหรืออะไรสักอย่าง ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ก็จะมียางกันลื่นเนาะ ส่วนข้างในขาแว่นก็จะเป็นโมเดล Zero Nova Ultimate หรือเปล่า นี่นะครับก็จะเป็นเลนส์กรองแสงสีฟ้าแบบนี้เลย อันนี้ตรงที่ทับจมูกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่นะครับตัวเลนส์ก็จะมี คำว่า OPHTUS สลักไว้ด้วยนะเพื่อนๆ มีแค่ด้านเดียวนะครับก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวทดสอบลองเอาผ้ามาเช็ดหน่อยสิ นี้ผ้าที่เขาให้มานะครับ ก็ผืนค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นผ้าเช็ดแว่น ผมว่า ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ราคาก็ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ สำหรับกรองแสงสีฟ้านะครับ ปกป้องดวงตาเนาะจาก แสงสีฟ้าจาก การทำงานเล่นโทรศัพท์ดูหนังเล่นคอม ทั่วไปนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไงเนาะก็นี่ นะครับ ก็ขาแว่นสามารถ งอได้ไม่หักนะครับนี่ เป็นวัสดุจากเทคโนโลยี อวกาศและการบินนะครับ เห็นเขาว่ามาอย่างนั้นนะ ครับ ก็เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูเลยนะครับ ว่าใส่แล้วเป็นไงเนาะ ครับก็ค่าสายตาของผมเป็นค่าสายตาปกติเนาะก็เดี๋ยว ทดสอบนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากใส่แล้วก็ รู้สึกว่าไม่ค่อย ต่างเท่าไหร่เนาะก็จะ สีจะ drop ลงนิดนึงนะครับ เหมือนจะ ติด สีเหลืองๆนิดนึงเนาะ ไม่ค่อย รู้สึกเท่าไหร่ แต่ก็ว่า มันจะ ต่างกันนิดนึง นะครับ ก็จะต่างกันนิดนึงนะ ผมรู้สึกว่า มันจะติดเหลืองหน่อยนึงนะครับ จากปกติที่เรามอง สีขาวแบบขาวสว่างเลยนะครับ แต่พอใส่แว่นปุ๊บก็จะ drop ลงนิดนึงนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบเลนส์นะครับ อันนี้จะเป็น เลนส์กล้องนะครับ ปกติเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาลองมองผ่านเจ้า แว่น OPHTUS ดูนะครับ ว่ามันจะแตกต่างแค่ไหนเนาะ ก็เดี๋ยว test ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเลนส์กล้องที่มองผ่านแว่น OPHTUS นะเพื่อนๆก็จะเห็นนะว่ามันจะติดเหลืองนิดนึง เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ถือว่าไม่ เปลี่ยนมากนะเพื่อนๆถือว่าไม่เปลี่ยนมากก็สามารถใส่เล่น เกมทำงาน เล่นโทรศัพท์ได้หมดนะครับสำหรับกรองแสงสีฟ้าเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนสนใจ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือก ชมกันได้นะครับ ครับก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนกดไลค์และกด Subscribe ช่อง kitkung ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ